สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ทฤษฎีเกี่ยวกับวงกลม ทฤษฎีเกี่ยวกับวงกลมมีอยู่3ข้อ ได้แก่ ข้อที่1 ทฤษฎีบทเกี่ยวกับมุมในวงกลม 2 ทฤษฎีเกี่ยวกับคอร์ดของวงกลม 3 ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเส้นสัมผัสวงกลมค่ะ
1 ทฤษฎีบทเกี่ยวกับมุมในวงกลม
1 เส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากกับคอร์ดย่อมแบ่งครึ่งคอร์ด 2 เส้นตรงที่ลากจุดศูนย์กลางมาแบ่งครึ่งคอร์ดย่อมตั้งฉากกับคอร์ด 3 เส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งคอร์ดของวงกลมจะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น 4 คอร์ดที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันย่อมเท่ากัน 5 คอร์ดที่ยาวเท่ากันย่อมอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน 6 ในวงกลมเดียวกันหรือเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลางหรือมุมที่เส้นรอบวงเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมมีขนาดเท่ากัน 7 ในวงกลมเดียวกันหรือเท่ากัน ถ้าส่วนโค้งที่รองรับหรือมุมที่จุดศูนย์กลางหรือมุมที่เส้นรอบวงมีขนาดเท่ากันแล้วมุมที่ส่วนโค้งหรือมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเท่ากัน 8 ในวงกลมเดียวกันหรือวงกลมเท่ากัน ถ้าคอร์ดขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งย่อมมีขนาดเท่ากัน 9 ในวงกลมเดียวกันหรือวงกลมเท่ากัน ถ้าส่วนโค้งย่อมมีขนาดเท่ากันแล้วคอร์ดย่อมมีขนาดเท่ากัน
3 ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเส้นสัมผัสวงกลม 1 เส้นสัมผัสวงกลมคือเส้นตรงซึ่งตัดวงกลมเพียงจุดเดียวเท่านั้น 2 เส้นสัมผัสวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส 3 ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมกลับมาสัมผัสวงกลมวงเดียวกันจะยาวเท่ากัน 4 มุมที่เกิดระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ดย่อมเท่ากับมุมในส่วนของวงกลมที่อยู่ตรงข้าม ผม นายจิรายุทธ นาพธรรม เลขที่ 4 ม.3/11 ครับ
หนู นางสาวณัฐนิชา เอื้อเก่ง เลขที่ 12 ม.3/11 ค่ะ
หนูเด็กหญิงทันชนก ปิมพยอม เลขที่ 17 ม.3/11 ค่ะ
หนูนางสาวพิชนาถ สิทธินนท์ เลขที่ 19 ม.3/11 ค่ะ เสนอ ครูอเนก พรหมศรี สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ค่ะ ลำพูน ช่อง YouTube ครูคำนวณ ม่วนใจ๋ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ